ก็มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเขาบอกว่าเนี่ย ปลัดอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ที่ออกข่าวบ่อยๆนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็เป็นเขาเรียก ฉายาคือปลัดจอมแฉนะฮะคือมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลในสังคมนะหรือประเด็นทางสังคมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะออกมาแฉแฉผ่านสื่อ
ครับ
นะฮะแต่ว่าล่าสุดกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยถูกแฉซะเอง
อืม
ถูกแฉซะเองก็ พร้อมกับมีหมายจับด้วยไงทีนี้ตำรวจก็เลยไปจับนะฮะ ศาลท่านออกหมายจับนะฮะในคดีทุจริตนะ ล่าสุดเนี่ยนำโดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบิ๊กเต่าเลยนะเนี่ยเนี่ยไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องฮะ เข้าจับกุมปลัดจอมแฉนะครับนายบุญยฤทธิ์นิปปวนิชอายุห้าสิบหกปี เสื้อเหลืองนะฮะ นี่ท่านปลัดบุญยฤทธิ์นี่ออกข่าวบ่อยนะเออ
ครับ
คือนอกจากเป็นปลัดแล้วก็ยังเป็นตำแหน่งอีกตำแหน่งก็คือหัวหน้าศูนย์บริหารการทะเบียนภาคห้า ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับของกลางนะฮะเงินสดที่โต๊ะทำงาน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท เขาบอกว่าไปจับที่วิทยาลัยการปกครองอำเภอดอยสะเก็ด ทางปลัดบุญยฤทธิ์หรือนายบุญยฤทธิ์เนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่รวมถึงกระทำผิดตามมาตราต่อต้านการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ การจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากนายหน้าแรงงานต่างด้าว บอกว่าผู้ต้องหาได้มีการเรียกรับค่าธรรมเนียมการออกบัตรชมพูเกินอัตรากำหนด คือมีการเรียกเก็บเนี่ยรายละสองร้อยบาทต่อแรงงานคนหนึ่งก็คือหัวละสองร้อย ขณะที่ค่าธรรมเนียมจริงตามกฎหมายนั้นก็เพียงแค่แปดสิบบาทเท่านั้นนะฮะ นั่นหมายความว่า สองร้อยบาทเนี่ยก็มีส่วนต่าง หัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท คลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี้เขาบอกว่าเป็นคลิปการแอบถ่ายตอนที่ผู้ต้องหารับเงินอันนี้เขาบอกเป็นหลักฐานนะฮะ จากการตรวจสอบพบว่าตั้งแต่ที่นายบุญยฤทธิ์ได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าศูนย์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีเงินหมุนเวียนจากการเรียกรับค่าหัวคิวเป็นเงินเนี่ยประมาณสองล้านสี่แสนถึงสามล้านหกแสนบาท โดยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นมีนายหน้าแรงงานต่างด้าวกว่าหนึ่งร้อยรายซึ่งต่างก็รู้กันโดยทั่วไปว่าจะต้องจ่ายเงิน หากต้องการได้คิวทำบัตร หากตัวแทนรายใดไม่จ่ายก็จะไม่ได้รับการนัดหมายให้นำแรงงานเข้ามาทำบัตรประจำตัว เจ้าหน้าที่สอบสวนกลางจึงได้วางแผนเข้าจับกุมตัวดังกล่าว ภายหลังจากการจับกุมเจ้าหน้าที่ได้นำหมายค้นเข้าตรวจค้นบ้านของผู้ต้องหาซึ่งอยู่ในหมู่บ้านสิริพรตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ และพบของกลางเงินสด หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นหกพัน บาท โฉนดที่ดินห้าฉบับสมุดบัญชีหกเล่มซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมีการตรวจสอบที่มาที่ไปกันต่อไปนะครับว่าทรัพย์สินนั้นท่านได้แต่ใดมานะครับ สำหรับนายบุญยฤทธิ์หลายคนได้ให้ฉายาท่านบอกว่าเป็นปลัดจอมแฉนะฮะ เป็นที่รู้จักในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตอนนั้นนายบุญยฤทธิ์ได้ออกมาแฉชอนบูรณหิรันไลฟ์โค้ชชื่อดัง โดยในตอนนั้นได้เกิดไฟป่าอย่างรุนแรงในพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตอนนั้นชอนบูรณหิรันไลฟ์โค้ชก็ได้มีการโพสต์ข้อความเพื่อเปิดรับบริจาคเงินเพื่อที่จะช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ดับไฟป่า และมีประชาชนและคนในวงการบันเทิงเนี่ยร่วมบริจาคเข้าบัญชีกว่า หนึ่งล้านสามแสนบาท ตอนนั้นทางปลัดบุญยฤทธิ์ได้กล่าวหาว่านายชอนไม่ได้นำเงินมาช่วยตามวัตถุประสงค์แต่เอาเงินไปใช้ในการส่วนตัว ต่อมาก็มีการแจ้งความฟ้องร้องกันเกิดขึ้น ต่อมานายชอนได้มีการต่อสู้คดีเป็นเวลานาน สี่ ปี และภายหลังศาลได้มีการยกฟ้องในคดีดังกล่าว และนะฮะระบุว่านายชอนได้นำเงินบริจาคไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่ได้แจ้งไว้จริงไม่ได้นำไปใช้ในการส่วนตัวตามที่ถูกกล่าวอ้าง นอกจากนี้จากกระแสข่าวที่บอกว่านายบุญยฤทธิ์ผู้ต้องหาเป็นปลัดอำเภอสันทรายทั้งนี้ล่าสุดที่ทำการปกครองอำเภอสันทรายได้ออกมาชี้แจงว่าปัจจุบันนี้นะฮะนายบุญยฤทธิ์ไม่ได้ทำงานหรือเกี่ยวข้องใดๆกับทางอำเภอสันทราย คือเดิมเนี่ยเคยเป็นปลัดอยู่ที่อำเภอสันทรายก็จริง
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะตำแหน่งล่าสุดก็คือ เอ่อถูกย้ายไปเป็นหัวหน้าศูนย์บริหารงานทะเบียนภาคห้าสาขาจังหวัดเชียงใหม่นับตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปี หกหก ก็คือมาที่ตำแหน่งเนี้ยมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ออกบัตรแรงงานต่างด้าวไงพี่แป๊ะน้องหยก
ครับ
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าบัตรสีชมพูอ่ะ
ครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นปลัดแล้วนะแต่ว่าเราก็คุ้นในชื่อของปลัดจอมแฉ
อืม ครับ
นะฮะก็เลยยังเรียกว่าปลัดจอมแฉปลัดบุญยฤทธิ์นี่นะฮะ
อืม
อย่างไรก็ตามฮะคดีนี้คุณผู้ชมทางคุณบุญยฤทธิ์เนี่ยยังคงให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา แล้วก็ได้ชี้แจงเรื่องเงินนะฮะว่า ขั้นตอนการทำบัตรค่อนข้างรอนานจริง
อืม
นะเพราะมีเนี่ยเขาบอกว่าคิวเนี่ย สามหมื่นสี่พัน คน
ครับ
คิว สามหมื่นสี่พัน คนแต่ เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถออกบัตรให้ได้เพียงวันละ สี่ร้อย คน
อื้อฮือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยเขาบอกว่าช้ารอไม่ไหว
ฮะ
ก็เลยต้องเนี่ย น้ำมันหล่อลื่นไง
มันมีวิธีการแซงคิว
ให้มันลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดนะฮะเพื่อความรวดเร็ว
ครับ
ไม่งั้นไปอยู่คิวท้ายๆอะไรประมาณนี้ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การนำตัวส่งตำรวจกองบังคับการปปปสอบสวนเพิ่มเติม เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป แต่ก็ต้องบอกว่าเนี่ย ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินก็ยังถือว่า ผู้ต้องหานั้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ในทางกฎหมาย
ครับ
แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีเพื่อที่จะหักล้างข้อกล่าวหาของทางพนักงานสอบสวนได้นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าปลัดบุญยฤทธิ์เนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์ในทางกฎหมายนะ
อืม
จะเป็นผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาก็ตามแต่ว่าเนี่ยกฎหมายไทยก็เป็นระบบกล่าวหา ท่านก็ต้องไปสู้เอาในเมื่อปฏิเสธก็ต้องไปสู้คดีเอา
ฮะ เมื่อวานนี้บิ๊กเต่าเนี่ยนำทีมเองใช่ไหม
ครับ บิ๊กเต่าไปเองเลย
นำทีมเองเลยนะ
เออ
อืม
มันเป็นประเด็นใหญ่ไง
ครับ
นะฮะ
ครับ
นี่นะฮะ